หนังสือถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือเล่มสองหน้าหนึ่งค่ะ เก่ง เฮง รวย ดิฉันขอแถมให้อีกนิดหนึ่ง อาชีพ เก่ง เฮง รวย อาชีพด้วยนะคะ เก่งทำเงินเดือนไม่รวย เฮง ขายของที่กำไรน้อย ก็ไม่รวย นะคะ แต่ถ้า เราทำธุรกิจที่ได้เงินเยอะอย่างอสังหานะคะ หรือ งานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราสามารถทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน รวยได้ค่ะ นะคะ หมายเลขหนึ่งเป็นนักวางแผนชั้นเยี่ยม มือนี้ถือว่าเป็นมือระดับ วี ไอ พี เลยค่ะ นะคะ หมายเลขหนึ่งเป็นนักวางแผนชั้นเยี่ยม โคนเส้นใจ แตกเป็นหางศร สวย ดิฉันเติมคำว่าสวยมาก นะ เส้นใจแตกหางศรเนี่ยมีหลายระดับ เห็นไหมฮะ ลูกศรที่ยิงธนูเนี่ยเส้นแหลมเป๊ะเลย แล้วก็ เส้นแหลมเป็นปลายเข็มเป็นทั้งข้างล่างข้างบนเหมือนลูกศร อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ คนนี้ฉลาดมากๆนะคะ ฉลาดด้วยมากๆเลยนะ เป็นทั้งสองมือนะคะ หมายเลขสองรวยเป็นคุณหนูตั้งแต่ลืมตามองโลกจนถึงบั้นปลายชีวิต โอ้โห มีเงินด้วย มีเครื่องหมายวิกตอรี่หรือตัว วี เริ่มตั้งแต่โคนเส้นชีวิตตลอดจนสุดมือ พระพรหมท่านบอกว่าข้าให้เองรวย ทำบุญมาดีนะคะ ดูได้เลย เห็นไหมฮะ วิกตอรี่เนี่ยเกิดตั้งแต่นะคะ เนี่ยโคนมือเนี่ยนะคะก็คือ ขวบหนึ่งสองขวบสามขวบสี่ขวบเยอะแยะไป เห็นไหมฮะ กากบาทเยอะมีทรัพย์สินมรดก เห็นไหมฮะ วีแย่งกันขึ้นเลย นะคะ คนนี้เนี่ยถ้าทำธุรกิจ เก่งจริงๆ อันนี้ไม่พูดเป็นพันล้านนะคะ พูดเป็นหมื่นล้านเลย ถ้าทำอสังหาด้วย แล้วก็มีมรดกด้วย ฉลาด นะคะ ฉลาดหมายเลขสาม เส้นแหลมเป็นปลายเข็ม คงรู้จักเข็มนะคะ หรือเวลาที่เราจะเย็บผ้าเนี่ย นะคะ ปลายของเข็ม ปลายของด้ายเนี่ยนะคะ เราก็ต้องทำให้แหลมเพื่อจะสอดเข้าไปในรูเข็ม เอาว่าเป็นปลายเข็มนะคะ มันจะแหลมเปี้ยว เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แหลมมีพลัง นะคะ เส้นแหลมเป็นปลายเข็ม ถือว่าเป็นคนฉลาด หมายเลขสี่ เฮงตลอด ก็เฮงตั้งแต่เกิดนะคะ มีแต่เครื่องหมายวิกตอรี่ทั้งมือ เห็นไหมคะ แล้วก็ หมายเลขห้าจุดที่รวยมาก เมื่ออายุไปถึงโดยการคำนวณในระบบเมตริก คนนี้เนี่ยดวงดีอยู่แล้วแต่พอหมายเลขห้า นะคะ victory ตัวเดียวก็หมายถึงตัว V นะคะเหมือนเราเนี่ยตัว V อย่างเงี้ยเหมือนเรารองน้ำแล้วเราเอาแก้วเนี่ยนะคะตั้งขึ้นแต่แก้วมันเกิดซ้อนกันหลายๆใบหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จคือมี V หลายตัว แล้วก็ V ตัวนั้นขึ้นเป็นระยะเวลานาน แค่นี้นะสิบปีนะคะ นะคะประมาณดิฉันมองด้วยประมาณสิบสองมิลสิบสองมิลเอามาหารก็น่าจะประมาณสิบปี นะเก้าปีสิบปีนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็ใครก็แล้วแต่ ยังไม่เคย มีใครพูดว่าเนินพฤหัสคือเสา ดิฉันอาจารย์พัชนีการันตีและเป็นคนคิดค้นเป็นคนแรกว่า วิกตอรี่ที่เนินพฤหัสเมื่อจุดอายุไปถึงนั่นคือเสาอีกตัวเสาคือเงิน นะคะเงิน ฉะนั้นถ้าเงินเกิดในมือซ้ายหมายถึงธุรกิจที่ทำเงินเข้ากระเป๋าทันทีหรือขายที่แปลงใหญ่ๆได้หรือได้รับทรัพย์สินมรดกหรือตัวกลางซื้อมาขายไป เนี่ยได้หมดค่ะนะคะฉะนั้นจุดที่รวยมากเพราะอะไร V ซ้อน V ระยะเวลานานแล้วขึ้นสองเนินช่วยกัน นะคะ ไปหมายเลขหก เก่งทำงานจริงจัง เขามาดูลายมือดิฉันมือค่อนข้างแข็ง นะคะอย่าไปมองว่าโอ้ผู้หญิงที่เก่งเนี่ยจะต้องเป็นมือนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะอ่าท่านนิ่มเกินไปก็เอาไว้เป็นตุ๊กตาหน้ารถค่ะนะคะคนนี้มือค่อนข้างแข็งและเป็นสปริง นะคะฉะนั้น ฉลาดเก่งลุย นะคะก็ แล้วก็ดวงดีอีกด้วยมีเงินมีทรัพย์สินมรดกก็โอ้นะคะฉะนั้น ก็สมบูรณ์แบบมากลายมือนี้ นะคะโอกาสจะรวยมีอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องจบปริญญาโทด็อกเตอร์ปริญญาตรีจบป สี่ ก็รวยได้ ไอ คิว เนี่ยสูงมากนะคะอยู่ที่ว่าเขาจะทำอะไร นะคะเกิดไปตั้งเป็นโรงงานเอาความชำนาญของตัวเอง นะคะก็ได้นะคะมือนี้ถือว่า สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะเป็นคนที่ฉลาด นะคะฉลาดเก่งสู้ วางแผน นะคะ สุดยอดค่ะ